สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า แกงหน่อไม้ใส่อีพุกจ้า น้ำยานางขุ่นๆ ผักหวานบ้านจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำกัน มาพี่น้อง ซ้อนอยู่ไสน้อบาดนี้จ้า โอ้ย อยู่นี่จ้าพี่น้อง ซ้อน คำใหญ่ๆ จ้า แซ่บพี่น้องจ้า แจ่วแมงดา ไอ้เป่ากินนำยายบ่ลูก ไอ้เป่าบอกว่าฮู้ แซ่บพี่น้องจ้า กับข้าวฮ้อนๆ เนาะ แกงผักหวานจ้า แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่อีพุกจ้าพี่น้องจ้า แซ่บพี่น้อง บักพริกเด็ดส่วนหนึ่งจ้ะ ยกข้าวคำใหญ่แหน่จักหน่อยจ้ะ อีพุกจ้ะพี่น้อง แจ่วแมงดาจ้า พี่น้อง กินยามใดบ่มักคนจ้ะ ขอให้พี่น้องเบิ่งกันจ้ะ แม่เจี๊ยบลาวบ่มากินนำก็เลยบุจ้ะ ลาวไปไสบุ เฮ็ดเวียกอยู่ พอลาวย่างมาลาวก็สิเข้ามาโลดล่ะจ้ะ
มากินข้าวติแม่เพ็ญ
มาแล้วพี่น้อง ก็หากันที่นู่น
ชิมนำจักคำนะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
แม่ยัง
ตัว แขนนี่ผูกตัวนี้
แซ่บปะ
แซ่บจ้ะ เฮ็ดเวียกเลยพี่น้อง หลังบ้านจ้ะ
ฮ้อน กล้องก็อยู่บ่ค่อยเห็นเหงื่อดอกนะพี่น้อง
เหงื่อหลายจ้ะ เฮ็ดเวียกมา
เป็นหยังแม่
เฮ็ดเวียกบ้านเนี่ยจ้ะ หลายอย่าง
อยู่ในครัว นี่ข้าวจ้ะ
จ้ะ แซ่บ
ใช่ค่ะ อันนี้ดีกว่า พริกอันนี้ก็โดดจ้ะ นี่ผูกจ้าแม่แก้ม จ้า แม่นแซ่บ นี่ผูก
แซ่บ
เดี๋ยวแม่บ่กินข้าว เจ็บน้ำ
กินจ้ะ เหงื่อเขาจ้ะพี่น้อง แสบตา
ฮะ นานอยู่จ้ะ
จ้ะ
พี่น้องเอ้ย ไปบางชิ้นสั่นสีเลยจ้ะ กินแล้วมันเลอะจ้ะ
เกลือหอมตัวนี้จ้ะแม่ หอมแมงดา
ให้มันหนา น้องตำให้มันหนา ให้มันเฮ็ดสุกจ้ะ ผักหวานจ้ะ
หน่อไม้สดเด้อพี่น้อง แกงใส่ผักหวาน หวานตื่มกันเลยจ้ะ
มันมีแฮงได้ มีแฮง
ค่ะ ชิมนำแม่เพ็ญเท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง
หืม
ชิมนำเท่านี้แหละแม่ เดี๋ยวก่อนเด้อ บ่ทันได้เลี้ยวแวกอยู่จ้ะ มาพ้อผักเขาพอดีพี่น้อง แวะเลยใส่เลยจ้ะ กินกับพี่กับน้องเลยแม่
จ้ะ ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณจ้า ไปแล้วจ้า
พี่น้องจ๋า อิ่มพอดี บ่เหมือนดอกจ้า แซ่บแซ่บพี่น้อง น้องจ๋า ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้องจ๋า แม่เพ็ญ Channel คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ